ภาพยนตร์นวนิยายเนี่ย
อืม
มันมีการจบหลายแบบ
ครับ
ถ้าจบบริบูรณ์ก็คืออวสานแบบที่เรา
อืม
อาไม่มีภาค
พูดกัน
เออ
ต่อ
แต่อันเนี้ย
เออ
โอ้โฮ
จบตอน
โอ้โฮ ใช้คำนี้จริง ๆ พี่ เมื่อวานนี้คือว้าวุ่นเลยนะจริง
ครับ
ๆช่วงที่เกิดเรื่อง
เออ
คือช่วงที่เขาแถลงข่าว พวกเราอะติดอัดรายการกันอยู่ใช่เปล่า
อา
เออ
พอออกมาตายแล้ว เช็กข่าว เห็นข่าวแล้วแบบ อื้อฮือ
โอ้โฮ
จบตอนหรือตัดตอนไม่รู้เศรษฐาสั่งหย่าศึกเด้งนะคือเด้งฟ้าผ่านะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่ออาจจะตกผ่าไปคำป่ะนะลองดูนะเอ่อเด้งฟ้าผ่าบิ๊กต่อนะครับบิ๊กโจ๊กนี่แหละฮะนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับลงนามในคำสั่งนะสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งร้อยหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่ ๆ ๆ ๆ
โอ้ย
โอ้โฮ อันนี้ซีนตอนเที่ยง
ไหว้อย่าง
ซีนตอนเที่ยงเมื่อวาน
ไหว้อย่างผู้น้อย
อ่านี่นี่ดูดูดู
จริง โอบเอวโอบเอว
ชอบรูป
โอบ
โอ
นี้
ด้วย
๊ย
โอ้ยชอบรูปนี้
เออ
นะลงนามในคำสั่งที่ผมว่าเรื่องให้ข้าราชการมาปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรีกรณีปรากฏข้อเท็จจริงเป็นข่าวต่อสาธารณะตั้งแต่ก่อนและหลังแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันมันก็กลุ่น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 นะเป็นสงครามเย็นกันเรื่อยมา
ครับ
กระทั่งมีการกล่าวหาให้ดำเนินคดีอาญาแสดงถึงความปฏิปักษ์ต่อกันความขัดแย้งลุกลามจนไม่อาจหาข้อยุติ
อืม
ค่ะ
จึงสั่งการให้บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีทั้งคู่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับหลังจากออกคำสั่งบอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับก็ได้เชิญทั้งสองท่านมาพบแล้ว
อืม
แล้วก็ได้กำชับถึงการปฏิบัติหน้าที่หลังจากมีข่าวความขัดแย้งจากทั้งสองฝ่าย
ของทางด้าน
พูดโต้กันไป
การปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับสืบคดีความทั้งหลาย
โต้กันมาไม่จบไม่สิ้น อาจจะกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมท่านนายกรัฐมนตรีย้ำว่าการโยกย้ายไม่ใช่การลงโทษแต่เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายหากไม่พบความผิดก็กลับคืนสู่ตำแหน่งได้ฟังเสียงท่านนายกหน่อยครับ
ซึ่งต้องให้ ตั้งคณะกรรมการนะครับที่จะมาตรวจสอบความจริงข้อข้อข้อเท็จจริงเป็นการชั่วคราวครับยืนยันเป็นการชั่วคราวและไม่ได้เป็นการลงโทษทุกอย่างขั้นตอนเงินเดือนทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ได้เป็นการลงโทษถ้าก็รับปากว่าจะจะจะพยายามไม่พูดอีกแล้วนะครับให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายให้มีการสืบทราบความจริงให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่มีการแทรกแซงนะครับโดยไม่ให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายมาพูดอะไรอีกแล้ว ครับว่าอย่างที่
อ้าวแล้วใครจะจะทำหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอ่ะ
ท่านสื่อมวลชนทุกท่านทราบอยู่แล้วว่ามี
อืม
ประเด็นนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้
ทางด้าน การปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับ
บิ๊กต่าย
ค่ะ
เรื่องคดีความทั้งหลาย
พลตำรวจเอก
ซึ่งต้องให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปได้
กิตรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ด้วยความ เป็นธรรมนะไม่มีการแทรกแซงนะครับ
นะครับรักษาการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทันที
ท่านท่านท่านทั้งสองดี
สำหรับบิ๊กต่ายครับนะฮะบิ๊กต่ายนี่จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบเอ็ด จากเกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กำกับดูแลการปราบปรามการฟอกเงินและศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นี่โรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบเอ็ด นี่รุ่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัส
มันขายบ้าง
อ๋อ
อ๋ออ้าวอ้าวแต่ว่า เมื่อวานนี้มันมี มันมีคำเกิดขึ้นในหัวพี่เยอะเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เออพี่ก็ลง เฟซบุ๊ก ไปบ้างเช่นไก่เห็นตีนงู
แม่
เออ
เออ
งูเห็นนมไก่
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายคำที่ผมคิดได้เดี๋ยวจะพูดต่อในข่าวเช้าหัวเขียว
อ่า เดี๋ยวต้องรอด
คือ อย่าลืมนะคุณผู้ชมว่ากรณีนี้เนี่ยคน
ู
อ่า
ดูที่เป็นปุถุชนเป็นประชาชนทั่วไปก็มองอยู่ว่า
อ่า
ถ้ามีการออกมาเปิดเผยเปิดเผยว่าเส้นเงิน
อ่า
อ่า
ไปเชื่อมโยงถึงใครนายตำรวจระดับนายพล
อืม
เอ๊ะมันก็เป็นการเหมือนการได้ชำระล้างสิ่งที่อยู่ในวงการตำรวจแต่พอโดนแบบที่นายกเศรษฐาบอกเนี่ยโดนคำสั่งย้ายแบบนี้
อืม
ดอมลองเปิด
ไม่รู้จะตัดตอนหรือเปล่า
ดอมลองเปิดใต้พรมดูเด้น้ำแข็งดูเด้ขยะเพียบเลยนั่นน่ะ
เออ
ใช่
มี
โอ้
ไง
อะไรก็กวาดยัดเข้าไป
หมายถึงในสตูใช่ไหม
เออในสตูเรา
เออมาพูดตอนข่าวนี้พอดีแม่เอาจริงๆตอนที่ดูข่าวตอนตอนเที่ยงที่แถลงอ่ะก็ใช่ใช่ไหม
ครับ อืม
ที่กอดโอบเอวกันใช่ใช่ไหมมันก็เกิดคำถาม
จะมาโอบเอวพี่ไหม
เออ
หรือยังไง
<laughs>
อยากรู้แต่เอาจริงๆนะพอมีข่าวแบบนี้ออกมาก็ต้องไปถามแหละถามทั้งบิ๊กต่อถามทั้งบิ๊กโจ๊กเรื่องของความรู้สึกแต่เอาจริงๆนะพอมีข่าวออกมาเนี่ยบิ๊กต่อเองเอาที่บิ๊กต่อก่อนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรเนี่ยนะคะบอกว่าหลังจากที่มีคำสั่งของสำนักนายกเนี่ยให้ตัวพี่อ่ะบิ๊กต่อจะเรียกแทนตัวเองนะ
เออ
ครับ
พี่กับพี่โจ๊กเนี่ยไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่าก็น้อมรับคำสั่งแล้วก็เดี๋ยวจะรายงานตัวทำงานทันทีวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาเนี่ยต้องไปรายงานตัวนะคะ
อืม
อืม
แล้วจริงๆบิ๊กต่อบอกว่าทราบก่อนจะมีคำสั่งออกมานะเพราะว่าตอนเช้าเข้าพบนายกถูกไหมใช้เวลาพบจริงไม่นานหรอกคุณผู้ชมยี่สิบนาทีซึ่งบิ๊กต่อบอกว่าตอนนั้นน่ะนายกก็แจ้งบอกว่าเดี๋ยวจะมีคำสั่งนะ
อ่า อืมอืม
แล้วสาเหตุเนี่ยอ่ะมันก็เรื่องเกี่ยวกับการยังไม่สามารถบริหารจัดการกับปมความขัดแย้งต่างๆได้
อืม
แล้วทีนี้คนอาจจะมองว่าหุยบิ๊กต่อคะนี่เป็นการย้ายครั้งประวัติศาสตร์ในรั้วปทุมวันเลยหรือเปล่าคะที่ผบตรกับรองผบตร
เออเออเออว่ะ
โดนเนี่ย ภาษาข่าวอะไรเด้งคู่กันเลย
เออเฮ้ยไม่เคยเห็นนะ
เออ ใช่
เออ
เออไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเออจริงจริง
ถามบิ๊กต่อเป็นยังไงบิ๊กต่อบอกว่าเอาจริงๆส่วนตัวพี่ไม่ได้หนักใจนะก็ถือว่าได้พักสมองแล้วก็ได้พิจารณาตนเองด้วย ย้ำว่าแบบอยู่ที่ไหนอ่ะก็ ก็พี่ก็อยู่ได้เพราะว่าอะไรจริงๆเหลือเวลาทำงานอีกเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่วัน
อ๋อ
จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายเนี่ยสามสิบกันยาปีนี้
ครับ
ก็บอกว่าจะทำงานให้เต็มที่อะค่ะ ทีนี้ฟังบิ๊กต่อไปแล้วบิ๊กโจ๊กล่ะบิ๊กโจ๊กว่ายังไงบิ๊กโจ๊กก็บอกเหมือนกันว่าไม่หนักใจเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งท่านนายก แล้วอย่างหนึ่งจำได้ไหมก่อนหน้าบิ๊กโจ๊กก็เคยละไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกเนี่ยแล้วรอบนี้เป็นรอบที่สอง
ครับ
นักข่าวถามเหมือนกันว่าเอ๊ะจะได้กลับมาที่สำนักงานตำรวจไหมนักข่าวก็ถามไปตรงๆแบบนี้ค่ะ
เออ
บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าอ่ะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับท่านนายก
ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยสื่อก็สื่อก็บอกว่าเอ๊ะบิ๊กโจ๊กครับบิ๊กโจ๊กเป็นฉายาแมวเก้าชีวิตนะนี่มีหัวเราะแห้งๆเลยนะ
เออ เออเออ
เพราะว่าเวลาที่แบบเราเจอเรื่องใหญ่ๆอ่ะอุปสรรคใหญ่ๆของบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็ผ่านมาได้
ครับ
อ่า
ฝ่ามาได้ทุกครั้ง
ไม่รู้ตอนนี้เหลือกี่ชีวิตนะ
ไม่ต้องห่วงนะ
ใช่
เป็นแมว
เรื่องสำนักนายกเนี่ยบิ๊กโจ๊กเขาเขาคล่อง
เออ เขาคุ้นไง
คุ้น
เขาคล่อง
ก็ถึงบอกว่าเคย
เคย
เออเออ
แล้วรอบนึง ทีนี้บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าอ่ะก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแหละไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ทำได้หมด นี่ขนาดเมื่อวานนี้ถือว่าอ่ะวันสุดท้ายที่ทำหน้าที่ก่อนที่วันนี้จะมาสำนักนายกเมื่อวานพอหลังจากให้สัมภาษณ์นักข่าวเสร็จก็ไปประชุมต่อเหมือนกันนะคะ
ครับ
เออเอ้ยคนนี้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 ว่าไงอ่ะอยากฟังความเห็นคนเนี้ย
อืม บิ๊กเต่าเหรอ
เออ
เออเออคนขวาเนี่ย
แล้วทำไมต้องขึ้นคนขวามาในตอน
เออ
เออทำไม
นี้นะ
จู่ๆก็โพล่งขึ้นมาเฉยๆ
อ่ะ
หมายความว่าอะไรนะ
เออแม่ โลก
เออ
คือละคร
ค่ะ
อย่าลืมนะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวข่าวเช้าหัวเขียวมีต่อ
ม
เออ
โอ้ เดี๋ยวจะได้ฟังมุมมองของผู้การแต้มด้วย
ี ใช
เออ
แล้วก็คุณสนธิลิ้มทองกุลด้วย
่
โอ้โหเด็ด
เออ
เออ
เด็ดแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงข่าวเช้าคุณผู้ชมดูยาวๆไปนะ
อ่า
ครับ
คือผมผมว่าคุณผู้ชมดูข่าวนี้นึกถึงสุภาษิตคำพังเพยอะไรดีกว่า
เออ
อ่า
เออเมื่อกี้มีคุณผู้ชมส่งมามวยล้มต้มคนดูโอ้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งมาในช่วงสองนะ
อ๋อ
ค่
ครับ
อ้าวอ้าว
ะ